ทิศทำไมไม่กินข้าวครับ
ไม่
อ๋อสงสัยแกเพิ่งกินข้าวมาตะกี้
ไม่ใช่
ไม่ใช่แกอาจจะลดหุ่นก็ได้
ไม่ใช่
อ๋อไม่ได้ลดหุ่นกับข้าวไม่อร่อย
ไม่
คือยังไม่หิว
ไม่
ทำไมไม่กิน
เพิ่งเติมมาเมื่อกี้
เติมมาเยอะ
โป๊โป๊
โอนเรียบร้อยครับ
ครับ
หกสิบบาทครับ
สแกนจ่ายเลยครับ
โอ้ คิวอาร์โค้ดตรงนี้ครับมาคิวต่อไปครับ
เรียบร้อยแล้วครับ
ครับผมครับ โอ้ สระมาไหมครับนี่
เรียบร้อยแล้วครับ
สระเรียบร้อยแล้วเนาะอ๋อ เอาทรงอะไรครับ
เอาทรงไหล ลอนโดครับ
อ๋อจะเอาให้สั้นกว่านี้เนาะ
ครับสั้นกว่านี้
อ๋อขออนุญาตครับเดี๋ยวผมหวีก่อนเนาะ
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
สิบบาทครับ
หกสิบบาทครับ
สิบบาทครับ
ไปสแกนคุณ
สแกนจ่าย
มาคิวต่อไป ก็เลยครับ อ่ะ มาครับ
อัน พร้อมเพย์มี
ฮะ
พร้อมเพย์
มึงยังจะกล้าโอนอีก